สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ สี่ห้าสาม นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก ครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ รายการละ สามร้อย บาททุกรายการนะครับ คนค้นพระนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับนี่ครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับ เนื้อผงเก่านะครับ ในสองเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ มี ตอมุมด้านล่างนะครับ อันที่สามนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ มีโค้ดนะครับตรงหน้าอกเนี่ยนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ อุดผงนะครับ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ อุดผงนะครับ เนื้อทองผสมเก่าๆนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็น นางพญานะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับพระเนื้อดินนะครับ ต่อไปหมายเลขหกนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผง กุกลักปิดทองนะครับนี่ครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับนี่ครับ เสือหลวงพ่อวงนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกสภาพหิ้งนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญ ช่วยเป็นเหรียญสร้างชาตินะครับสองสี่กว่านะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับเหรียญสร้างชาตินะครับ สภาพยังสวยนะครับเหรียญนี้นะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเลี่ยมเก่านะครับดูครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมประกบไว้นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับทันพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับดูนะครับ นะครับโหเรียบร้อยมีบ่าเหรียญนะครับ สวยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น ปิดตายันยุ่งนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ ปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ สภาพสวยนะครับยันยุ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็น ปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ ปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระวัดปากน้ำพร้อมเลี่ยมนะครับ พระวัดปากน้ำพร้อมเลี่ยมนะครับ สิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเขียนสำนักขุนนีนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับ สิบห้านะครับเป็น หล่อครึ่งซีกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับ โลหะเก่าๆเลยนะครับนี่ครับมีแต่งนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับ มีเส้นวิ่งเลยนะครับตามพื้นเหรียญนะครับมีเส้นวิ่งนะครับ คมชัดนะครับ ตาเป็นเม็ดๆเลยนะครับนี่ครับ สิบแปดนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ อมเขียวอมแดงเลยนะครับเก่านะครับ นี่ครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับออกปี ออกปีสามเจ็ดนะครับนี่ครับ ปีสามเจ็ดนะครับนี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับสวยๆนะครับ สวยคมชัดนะครับ ออกวัดบ้านไร่นะครับเนี่ยครับ ออกเชียงออกออกไอ้หลวงพ่อบ้านไร่นะครับออกออกวัดชัยสถานนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับออกวัดชัยสถานเชียงใหม่ปีสามเจ็ดนะครับ กองทัพภาคที่สามจัดสร้างนะครับนี่ครับ ตั้งแต่ปีสามเจ็ดแล้วนะครับสวยนะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่หลิวนะครับ รูปหล่อหลวงปู่หลิวรุ่นแรกนะครับนี่ครับ จะมีโค้ด นี่ครับรูปหลวงปู่หลิวแล้วก็โค้ดต่อครับรูปหล่อหลวงปู่หลิวรุ่นแรกนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นตะกรุดหลวงปู่โตนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับตะกรุดเก่าๆนะครับนี่ครับ ตะกั่วนี้ประสานเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ตอกต่อเต่าไว้นะครับ ตะกรุดหลวงปู่โตนะครับ สามร้อยบาทนะครับหมายเลขยี่สิบสองนะครับ เป็นพระปิตาเนื้อทองผสมนะครับ ปิตาเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทบนะครับหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ นี่จะน่าจะเป็นย้อนยุคนะครับมีโค้ดด้วยนะครับเนี่ยครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดน น่าจะย้อนยุคนะครับมีโค้ดครับต่อโค้ดนะครับ ยี่สิบสี่ครับเป็น เหรียญ น่าจะเป็นเหรียญสิงห์นะครับหล่อนะครับหล่อโบราณนะครับ ก็มียันนะครับ นี่ครับ ยันมียัน ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับนะครับ จะมีจานยันเต็มเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนะครับ หลังเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ หลังเป็นรูปเหมือนนะครับ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับฝังตะกรุดนะครับมีตะกรุด เป็นเนื้อผงนะครับหมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็น พระขุดสะนะครับ ขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสามหกนะครับ ปีสองหกนะครับไม่สามหกนะครับ ปีสองหกนะครับ ลายสื่อไทยปีสองหกพศลึกนะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับนี่ครับปีสองหก ยี่แปดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหลังโรยแร่นะครับ ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่นะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ หลังรูปเหมือนนะครับ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับหลังรูปเหมือนนะครับ ลึกนะครับ คมชัดลึกนะครับ สามสิบเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับนี่ครับ เนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินขุนแผนชมตลาด หลวงพ่อกวยนะครับ นะครับสนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคนค้นพระนะครับสามร้อยบาททุกรายการไม่ว่าเก่าว่าใหม่นะครับ นำมาแบ่งปันนะครับสามร้อยนะครับราคาเดียวเลยนะครับ สนใจนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับสนใจโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ